สวัสดีนักเรียนที่น่ารักทุกคนนะครับ มาพบกับครูอ้นเช่นเคยในวิชาวิทยาศาสตร์ เพิ่มเติม ชั้นมัธยมศึกษาปีที่สอง คลิปที่สิบ คลิปนี้เราจะมาเรียนโครงงานเรื่อง พืชทะเลชนิดใดช่วยลดความเค็มของดินได้ดีที่สุดครับ นักเรียนพร้อมแล้ว เราไปเรียนกันเลยครับ นี่คือภาพในขั้นตอนที่หนึ่งนะครับ การตั้งประเด็นคำถามและสมมติฐาน เราได้เรียนรู้และวิเคราะห์ไปแล้วนะครับ และนี่ก็คือข้อความใต้ภาพนะครับ ที่เราได้วิเคราะห์และเรียนรู้ไปแล้วเช่นเดียวกัน นักเรียนสามารถศึกษาเพิ่มเติมเพื่อให้เกิดความเข้าใจยิ่งขึ้นได้นะครับ ในคลิปนี้นะครับ ครูให้นักเรียนค้นคว้าหาข้อมูลเกี่ยวกับพืชทะเลที่ช่วยลดความเค็มของดินได้ ดังต่อไปนี้นะครับ ให้นักเรียนค้นหาข้อมูลเกี่ยวกับผักบุ้งทะเลนะครับ ว่าผักบุ้งทะเลมีประโยชน์อย่างไรบ้าง ช่วยลดเกี่ยวข้องอะไรกับการลดความเค็มของดินบ้างนะครับ ถั่วคล้าทะเลนะครับ ก็เช่นเดียวกันนะครับ ให้หาข้อมูลแล้วสรุปผลที่เกี่ยวข้องลงในหนังสือนะครับ แบบฝึกหัดนะครับ ให้นักเรียนบันทึกข้อมูลที่ค้นคว้าที่ครูได้มอบหมายเมื่อสักครู่นะครับ ทำลงในหน้า สามสิบสี่ นะครับ เมื่อทำแบบฝึกหัดเสร็จเรียบร้อยแล้วครับ ให้สแกน คิว อาร์ Code นี้เพื่อส่งงานนะครับ อย่าลืมทำงานที่รับมอบหมายนะครับเด็กๆ ครูอ้นรอตรวจอยู่นะครับ คลิปนี้ครูต้องขอตัวลาไปก่อน ไว้พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ